สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นหลานแสนกลสุดหล่อมหานครนะครับ แม่เป็น มูเสือดำนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก สองจุดเจ็ด กิโลนะครับ ไก่ยังหนุ่มอยู่นะครับ จับยาว ช่วงดีนะครับ แต่ปลายปากช่วงก่อนมันเป็นคล้ายๆไปจิกอะไรไม่รู้ครับ ผมเลยเอากรรไกรตัดเล็บตัดตัด ตอนนี้ออกมาดีแล้วนะครับ ยังสวยเลยนะครับตัวนี้ ใครอยากได้ไซส์ใหญ่นะครับ สนใจสอบถามนะครับ สู้แล้วนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ